คีย์บอร์ด Casio นะครับเด้อ CTK หกเจ็ดหนึ่ง นะครับนะครับวันนี้มาพบกับครูเที่ยงครับผมมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นอิเล็กโทนนะครับบ่น่าเชื่อว่าลงจังหวะได้นะครับผมนี่ครับเสียงพิณนะครับ เสียงกีตาร์ม่วนๆเลยครับ อันนี้ครูเที่ยงเพิ่งเฮ็ดนะครับเครื่องแรกนะครับผมฟังเอาเลยครับเด้อสำหรับท่านใดที่มักเสียงพิณอันนี้ครับ phaser หวานๆครับผมตัวนี้ลงจังหวะได้สี่จังหวะนะครับผมครูเที่ยงลงไว้นะครับเสียงออร์แกน ตัวนี้มีสี่แบงค์นะครับ แบงค์ละสี่เสียง ซี ที เค เครื่องแรกครับที่ครูเที่ยงเฮ็ดครับ อันนี้เสียงออร์แกนครับผม เสียงแซกโซโฟนครับผมที่สามครับนะครับเสียงแซกโซโฟนครับเทเนอร์แซกนะครับ เสียงโหวตนะครับตัวนี้จะมีสอง สองโซโล่นะครับโซโล่หนึ่งโซโล่สองนะครับนี่โซโล่หนึ่งนี่โซโล่หนึ่งครับอ่านี่โซโล่หนึ่งนะครับ อันนี้โซโล่ที่สองอันนี้มาโซโล่สองอ่าอันนี้ที่สองครับว่าไงคือมีสอง variation นะครับอ่านี่อันนี้แบงค์นะครับผมมาฟังเสียงครับอันนี้อันนี้แบงค์มีทั้งเบิดสี่แบงค์นะครับมันจะเป็นศูนย์แบงค์ที่ศูนย์แบงค์หนึ่งแบงค์สองแบงค์สามก็คือสี่แบงค์นะครับแบงค์ศูนย์หนึ่งสองสามนะครับมีทั้งหมดสี่แบงค์นะครับตัวนี้มีระบบ ดี เอส พี นะครับมี Equalizer นะครับมี Reverb ตรงนี้ Mix นะครับปรับ Mix ปรับหยังถือว่าได้ลูกเล่นเยอะนะครับผมครูเที่ยงก็บอกคิดว่าสิสิลูกเล่นหลายเสียงเสียงสีดีปานนี้นะครับนี่ครับเบิ้งเบิ้งเต็มๆเลยครับผม Casio CTK หกเจ็ดหนึ่ง นะครับผมหกเจ็ดหนึ่งนี่ครับตามนี้เลยครับ มีช่องต่อไมค์อ่าอุปกรณ์มีช่องต่อลำโพงครับนี่แล้วมี sustain นะครับมีช่อง MIDI out นะครับนี่ครับเสียงเสียงตัวนี้มีทั้งหมดอ่าประมาณสองร้อยก็เสียงนะครับสองร้อยก็เสียงนะครับมี Advanced Tone ด้วยนะครับมี Advanced Tone ด้วยตัวนี้ครับคือแต่งเสียงได้นะครับ แล้วก็มีจังหวะนะครับผมจังหวะร้อยสามเสียงนะครับ จังหวะร้อยหรือจังหวะร้อยสามนี่เป็นจังหวะลงนะครับ จังหวะลงลงลงเพิ่มนะครับเป็นจังหวะลงเพิ่ม มี Equalizer ครับนี่เขาสามารถปรับได้แต่บางเด้อครับเด้อนี่ปรับเนี่ยอันนี้ standard ครับ อันนี้ standard เขาสามารถกดนี่บวกครับกดบวกนี่เบสครับเพิ่มเบสเข้ามาได้ครับอลองฟังเสียงครับ เนี่ยพูดถึงมักเสียงกีตาร์ครับ เดี๋ยวอันนี้แบงค์ที่หนึ่งครับเนี่ยอันนี้แบงค์แบงค์ศูนย์ครับนี่แบงค์ศูนย์มันจะเป็นโบเลโรครับ อ่าเดี๋ยวโบเลโรครับ อ่าอันนี้แบงค์ที่สอง เสียงกีตาร์นะครับ ใส่เอฟเฟกต์ นะครับมีเอ็กโคครับ เสียง string ครับผมอ่านะครับ นะครับสภาพประมาณนี้เลยนะครับผมนี่สภาพประมาณนี้เลยนะครับเด้อเอาท่านใดสนใจครับ ราคาเบาๆครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับเด้อตัวนี้นะครับลงจังหวะมีจังหวะหมอลำครับ หาหายากอยู่ครับจังหวะอันนี้สามชาครับนี่สามชา อันนี้แบงค์ อ่า นี่ครับ นี่นี่ครับผมอันนี้คุณได้คิดไว้ทั้งหมดสี่แบงค์นะครับอันนี้แบงค์แบงค์ที่สองจะเป็นจังหวะหมอลำครับนี่แบงค์สองเป็นจังหวะหมอลำแบงค์หนึ่งเป็นสามชานะครับ นี่ครับแล้วก็อันนี้แบงค์แบงค์ที่แบงค์ที่สามก็จะเป็นจังหวะซึ่งนะครับจังหวะซาซา อ่าคุณได้คิดไว้เป็นคล้ายๆครับ นะครับเพื่อนได้คิดไว้ นะครับเด้อเอาท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาครับ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม มีเครื่องเดียวนะครับราคานี้มีเครื่องเดียวนะครับมีเครื่องเดียวสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ครับผมขอบคุณครับ